สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ งาสวัสดีครับ
เรา
หน่อยนี่หน่อยนะนี่หน่อย
ไปมาล่ะตลาดลืมเอาไปให้อั่นน้าฟองอั่นเอาข้าวให้
หน่อย หน่อย หน่อยหน่อยหน่อย
โอ้
ก็บ่ได้ซื้อหยังมาเดะซื้อแต่หวด
ตบมือแปะแปะ
อั่นกับติ๊บข้าวน้อย
ตบมือแปะแปะ
ก็ไม่เอาสื่อวะ
เออ
ไม่ ตบมือแปะแปะเรียกแพะเข้ามา
ไปหาซื้อตีนไก่ ไปตลาดเปิด
ตบมือแปะแปะเรียกแพะเข้ามา
เออเฮ็ดได้ล่ะมันเฮ็ดบ่ เฮ็ดอยู่ในตลาดบ่แซ่บ
ตบมือแปะแปะเรียกแพะ
จั่งใดล่ะ
อืม
มันจั่งคือจั่งมันขาดอิหยัง ไปสักอย่างอะนะ
อืม
บัดห่าใส่ผงชูรสก็บ่แซ่บคือเก่า
หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน
มันมันบ่มีรสมือนะ
เออ
ก็คือจั่งใส่
หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน
เม็ดเดียวกับ นี่มันยังอั่นเฮ็ดแล้วมันยังจ่อยลอยอยู่นะ
หากว่าเรากำลังมีสุขปลดเปลื้องทุกข์เรื่องใดทุกสิ่ง
เติมปลาแดกก็บ่แซ่บ
วิ่งอะไรกันเราจงปรบมือพลันปับปับปับเมื่อ
เพราะว่าคันเฮ็ดพอกินได้อั่นกินได้อยู่แต่ว่า ถามหาปลาแดกบ่มีนะ
เอาอีกบ่ลูก น่ะ เรากำลังสบายจึงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจะปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขปลดเปลื้องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่ง มาวิ่งอะไรกันเราจึงปรบมือพลันปับปับปับ เออไหนนี่ไหนนี่ไหนไหนนี่ไหน
ทั้งเสียนั่นแหละอั่นนางยุ่ย
เอ้า ลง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 ถึงบ่ถึงถึงบ่ถึงถึงถึงบ่ถึงถึงบ่ถึงถึงถึงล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 งถึง
เสื้อ ไฟ สี่ตัว ที่แรกเขาสั่งตัวเดียวว่าใส่ได้บ่คิดอยู่ว่า
ถึงถึงบ่ถึงถึงถึงบ่ถึงถึงบ่ถึงถึงถึงบ่ลงบ่ลงบ่ลงบ่ถึง
ทำไมไม่สั่งให้ด้วยอะวะ ถามว่าเจ้าของสิใส่
เอาก็ใส่แล้วก็แล้วเนาะ
ไหน นี่ไหนไหนนี่ไหน
บ่ทันเห็นอีนุชอยู่อยู่ว่าอั่นมันพออันมันเฮ็ดไปมันเฮ็ดเรือนมัน
เออ ไปเฝ้าพ่อ
เอ้ยแม่ไปเบิ่งว่าเขาอยู่เรือนอยู่บ่
เอ้ย เอ้าบลงบลงบลงบงจึงบ่จึงจึงบ่จึงจึงจึงบ่จึงจึงบ่จึงจึงจึงบลงบลงบลงบงจึงบ่จึงจึงบ่จึงจึงจึงบ่จึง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 บลงบลงบลงบงจึง
ผู้ใด ผู้ใดบ้านอยู่เรือน
ตั้งตั้งไว้
เอ้า หัวไหล่ตุด
มันหอนมันหอน
หัวไหล่
มัน
ตุด
หัว
หัวไหล่
น้องมาบ่ซั่นดิ
จุไง
เปิดมา
หัวไหล่
แม่
ตุด
ต้องไปมัน
หัวไหล่ตุด หัวไหล่จุไง หัว
เรียก
ไหล่
ต้องมัด
ตุ๊ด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 ไงหัว ไหล่ เอ้า ตุ๊ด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  หัวเฉยหัว ไหล่ ตุ๊ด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  คืออะไร
เอาที่บนไปนะ
ไปทางเพื่อน
ครับผม หัวไหล่ตูดบ่ลูกหัวไหล่ตูดเอ้าหัวไหล่ตูดเอ้า หัวนี่ไหล่ ตูด หัวอะไร
อืมเขาบอกเพื่อน
อะไร
เปิดใจอ้ายเพื่อน
ไอ้
ไอโต้จ้ะ
ไอ้
ไอโต้ครับ ไอโต้ครับ
ไอ้ หัวไหล่ตุดอ่ะอ่ะหัวอุ้ยหัวไหล่ตูดได้ละ หัวไหล่ตุด
เพื่อนเป็น
หัวไหล่ตุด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  หัว หัวไหล่ตรงนี้หัวอุ้ยเห็นแห้งเลยลูก หัวไหล่ตุด
โอ้นี่เดี๋ยวมันมีแดนเซอร์อยู่เด้
หัวไหล่
มีแหม
ตุด หัวไหล่ตุด
เออ
หัวไหล่ตุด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 
ทีนี้ก็บ่ยังไปเบิ่ง
หัวไหล่ตุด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 
เดี๋ยวจะทีไร
อืมหอมแต่ว่า ลูกผู้ใดนี่ฮะ ลูกผู้ใดมาหอมแต่สวยลูกแม่ ลูกแม่กับแพงกับแพงแม่ ไอ้ ไอ้บอกเห็นน้ำไอ้บอก หัวไหล่ตุด หัวไหล่ตุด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  หัวไหล่ตุดเออโอ้ยตกตาแม่ หัวไหล่ตุด หัวไหล่ตุด หัวไหล่ตุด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  อ่ะเอาหัว เอาหัว หัว ไหล่ ตุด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  หัว ไหล่ ตุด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 เหนื่อย ไปใส่ลูก
ตรงไหนคุณเมื่อ
อืม
อีตรงนั้นก็ถามหาเหรอ อยู่ว่าไม่ยังไม่
อะไรครับ อะไรลูก ครับ ครับผม หัวไหล่ตูด ตูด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  โอ้ครับ
ทีนี้เป็นนางจอบห้อยเลย
แล้วไปนั่งซ้อมก่อน เสียงสั่นบ่อย
อุ้ย
เป็นนางจอบ
มึงมึง
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ